จักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขตเต สมันตา สตโยชนะ สัตตสหัสสานิ ปัจเจพุทธชลปริกเขตเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อม
จิตใจที่เจริญเติบโตกว่านั้น ย่อมมุ่งทั้งประโยชน์ส่วนตน
เอาเทียนปักเลยเนาะ ปักก่อน
วันนี้ตรงกับวันอาสาฬหบูชา เป็นวัน อโหสิโข ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัตเตสุ
สัตเตสุ
การุญญัง
การุญญัง
หิเตสี
หิเตสี
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
อาสัง ยังกิญจิ
จรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสทัมมสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสทัมมสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto
จักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อนันตา Rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni pacce buddhajalaparikhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อม
Dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Sotthī bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu Sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Sabbe sattā
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
สาธุ
Pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso.
จักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อนันตา Rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni pacce buddhajalaparikhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อม
ในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนที่ศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ชักชวนทำทานกันมาในวันสุดท้าย แต่พระสงฆ์ที่อธิษฐานพรรษาเสร็จเรียบร้อย เมื่อสักครู่ก็มีการเจริญพระพุทธมนต์ บทพระปริตรจบลงก็มีการเจริญจิตตภาวนา ในส่วนของการเจริญจิตตภาวนา ทางคณะสงฆ์วัดมหรรณพาราม ก็ทำเป็นประจำทุกๆวัน ทุกเย็นหลังจากที่ทำวัตรสวดมนต์เสร็จก็จะมีการเจริญจิตตภาวนา เป็นประจำทุกๆวัน เพื่อสำรวจดูตัวเอง ให้มีสตินะ ในการรู้เนื้อรู้ตัว หลังจากที่ได้เจริญจิตตภาวนาเสร็จเรียบร้อย ก็มีการสวดในช่วงนี้จะมีข่าวพระสงฆ์
ครับ
แต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ถ้ามีท่านมันจะเละไหม มันจะเละ คน
11 ตัวใช่ไหม อ่ะ เรียบร้อย จบ